AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence หรือในภาษาไทยคือ ปัญญาประดิษฐ์ ถ้าจะสื่อสารกันให้ถูกต้อง AI คือระบบประมวลผลที่มีการวิเคราะห์เชิงลึก คล้ายความฉลาดของมนุษย์ และสามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นการกระทำได้ เช่น การแปลภาษาเกิดจากการประมวลผลข้อความรับเข้า และแปลงออกมาเป็นอีกภาษาหนึ่ง เป็นต้น การเรียนรู้ของ AI ไม่ต่างจากการเรียนรู้ของมนุษย์ นั่นคือจำและคิดตาม เช่น เด็กที่เห็นหน้าของพ่อแม่ซ้ำๆทุกวัน และป้อนเสียงเรียก พ่อ แม่ ไปให้เด็กนานๆเข้า เด็กคนนั้นก็จะสามารถมองหน้าแล้วเรียกพ่อ แม่ ออกมาได้โดยอัตโนมัติ สิ่งเร้าที่ใช้เทรนหรือฝึก AI ก็คือ ข้อมูล ซึ่งในกรณีสอนเด็กให้เรียกพ่อแม่ ก็ต้องฝึกกันอยู่นานหลายครั้ง ไม่ต่างกันกับ AI ที่ต้องใช้เวลาเทรน และต้องใช้ข้อมูลที่มีลักษณะซ้ำๆเหมือนกัน กลไกการทำงานของ AI คือ ระบบประมวลผลทางคอมพิวเตอร์ และมี Machine Learning เป็นส่วนประกอบ ซึ่งเจ้า Machine Learning นี้ก็มีอัลกอริทึมที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับโจทย์และข้อมูลที่ใช้เทรน เช่น Deep Learning เป็นอัลกอริทึมที่เหมาะกับข้อมูลซับซ้อนขนาดใหญ่ Random Forest เป็นอัลกอริทึมที่ใช้สำหรับโจทย์ Supervised เป็นต้น ข้อมูลที่ใช้เทรน AI เป็นข้อมูลในอดีต ที่มีลักษณะการทำงานแบบซ้ำๆ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป เป็นไปได้ว่าพฤติกรรมอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย ดังนั้น AI ที่มีจะต้องสามารถเก็บข้อมูลใหม่ เพื่อนำไปเทรนให้ AI ฉลาดขึ้นได้ ต่อมาเราจะมาดูกันว่าเขานั้นใช้ AI ในภาคธุรกิจหรือในบริษัทกันอย่างไร การนำเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ในการพัฒนาธุรกิจ เป็นเรื่องที่น่าจับตามองในปัจจุบัน เพราะด้วยความสามารถที่พัฒนาได้อย่างต่อเนื่องของเทคโนโลยีนี้ ได้เข้ามาตอบโจทย์ของธุรกิจในหลายด้าน โดยเฉพาะในกลุ่มงานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ การเข้ามามีบทบาทของ AI ช่วยทำให้กลุ่มธุรกิจในด้านการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน สามารถวิเคราะห์ได้แม่นยำมากขึ้น และเข้าช่วยในการตัดสินใจผ่านการประมวลผลจากข้อมูล รวมถึงการเข้าไปมีบทบาทสำคัญ โดยเข้าไปช่วยงานในด้านการบริการผ่านระบบปฏิบัติการ นอกจากนี้ งานสายการตลาดที่นำความสามารถของ AI ไปใช้ เพื่อวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าเพื่อวางแผนการตลาด นับเป็นเทคโนโลยีอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถเข้าไปช่วยพัฒนาธุรกิจได้ ซึ่งทั่วโลกต่างให้ความสนใจ และได้ทำการทดลองรวมถึงการลงทุนในการพัฒนาระบบ AI มากมาย และส่วนมากสามารถนำไปใช้จริงในธุรกิจ ความสามารถของ AI ที่ถูกนำมาใช้ ตัวอย่างเช่น Natural Language Processing หรือ NLP ความสามารถด้านการเข้าใจภาษาด้วยระบบประมวลผลภาษา ซึ่ง AI ในกลุ่มนี้มีการลงทุนเพื่อพัฒนามากกว่าในกลุ่มอื่นๆ เพราะ AI ในด้านการเข้าใจภาษาสามารถนำไปต่อยอดในหลายธุรกิจได้ Customer Service ความสามารถในการโต้ตอบอัตโนมัติ ที่เป็นเสมือนผู้ช่วยคนสำคัญในการให้ข้อมูลผ่านระบบ อาจอยู่ในรูปแบบของแชทบอท ทำให้ผู้ใช้บริการได้รับการบริการอย่างทั่วถึงและสะดวกมากขึ้น Logistics การนำความสามารถด้านการวิเคราะห์ เพื่อจัดเส้นทางการขนส่งและการกระจายสินค้า เพื่อลดเวลาการเดินทางและประหยัดทุนการขนส่ง การใช้เทคโนโลยีการวิเคราะห์ใบหน้า หรือ Face Analysis และเทคโนโลยีการชำระสินค้าด้วยการสแกนใบหน้าหรือ Face Payment รวมไปถึงการวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าโดยการนำ AI กับ Big Data นำมาใช้ในการตอบโจทย์ธุรกิจ เช่น การโทรหาลูกค้าได้ตรงเป้าหมายและลดเวลาของผู้ขาย โดยใช้ข้อมูลเก่าจากลูกค้า การติดกล้องวงจรปิดที่ใช้ในการดูกลุ่มลูกค้า เพื่อวิเคราะห์ลูกค้าว่ามีคนเข้าร้านกี่คน หรือการเก็บข้อมูลว่าจุดใดเป็นจุดที่มีคนมองเห็นมากที่สุด ผ่านการเก็บข้อมูลผ่านกล้องวงจรปิด และดูว่าบริเวณไหนคนชอบเดินไปมากที่สุด ในเมื่อเรารู้ความหมายของ AI และการนำ AI มาใช้ในธุรกิจและบริษัทแล้ว ต่อมาเราจะมายกตัวอย่างบริษัทที่ได้นำ AI ไปใช้งานกัน
ใช่แล้ว มันคือไป่ตู้ คือบริษัทไอทีชั้นนำของประเทศจีน และเป็นผู้นำ Search Engine อันดับหนึ่งของประเทศจีน ก่อตั้งในปี 2543 โดยนับเป็นผู้บุกเบิกด้านอินเทอร์เน็ต และสร้างสรรค์เทคโนโลยี Search Engine โดยวิสัยทัศน์การเชื่อมโยงข้อมูลแบบวิเคราะห์ Hyperlink ก่อนจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ขึ้นมากมาย โดยเฉพาะซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์ และบนตัวอุปกรณ์โมบายปัจจุบัน ไป่ตู้ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน และมียอดการค้นหาข้อมูลผ่านไป่ตู้บนคอมพิวเตอร์มากกว่า ซึ่งเป็นข้อมูลมหาศาลเกี่ยวกับคนจีน และนำมาวิเคราะห์ได้อย่างลึกซึ้งถึงความต้องการ และประเมินความต้องการความสนใจด้านต่างๆของชาวจีนได้อย่างแม่นยำ ปัจจุบันไป่ตู้เป็นผู้นำในเรื่องของ Big Data และเทคโนโลยี AI ที่กำลังเป็นที่สนใจและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทีนี้เรามาดูการเปิดกลยุทธ์ AI ของไป่ตู้กันบ้าง กลยุทธ์แรก ไป่ตู้ประกาศโครงการอพอลโลเพื่อพัฒนารถไร้คนขับ หรือ Self Driving Car แข่งกับ Google Car ในสหรัฐ แม้ว่ารถไร้คนขับจะต้องใช้เวลานานกว่าการใช้งานจริง แต่จะมีเทคโนโลยี AI หลายอย่างจากการวิจัยเรื่องนี้ ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ทันที เช่น ให้รถยนต์ขับด้วยตัวเองในเวลาที่รถติด ขยับได้ทีละนิด หรือใช้เทคโนโลยีที่จับว่าบริเวณโดยรอบมีปริมาณรถหนาแน่นเพียงใด มาใช้ในการควบคุมสัญญาณไฟจราจรภายในเมืองให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ไป่ตู้ยังได้ริเริ่มโครงการไป่ตู้เบรน โดยวิจัยพัฒนาความสามารถในการฟัง การพูด การมอง และการอ่านเขียนของ AI ซึ่งไป่ตู้สามารถลุยด้านนี้ได้ เพราะมีข้อมูลปริมาณมหาศาลจากพลเมืองอินเทอร์เน็ตหลายร้อยล้านคนของจีน เพื่อป้อนให้ AI ได้เรียนรู้และปรับปรุงความแม่นยำได้ ปัจจุบัน ไป่ตู้เบรนสามารถนำมาปรับใช้ได้จริง ตัวอย่างเช่น ไป่ตู้ได้ใช้ AI ในการช่วยตามหาเด็กหาย โดย AI สามารถเปรียบเทียบภาพสมัยเด็กกับภาพตอนโตของบุคคล และวิเคราะห์ว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ได้อย่างแม่นยำ กลยุทธ์ที่ 2 ไป่ตู้ตั้งเป้าให้มีการปรับใช้ AI ในทุกวงการและทุกผลิตภัณฑ์ในจีน ไป่ตู้ได้พัฒนาไป่ตู้ Dual OS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ทำให้คนสามารถสั่งและตอบโต้กับอุปกรณ์เครื่องใช้รอบตัวได้ โดยหวังจะนำไปใช้ในหลายผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ ลำโพง ตู้เย็น มือถือ จนถึงชุดสมาร์ทโฮมที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ทุกอย่างภายในบ้าน การเลือกผลิตภัณฑ์ได้ถูกใจผู้บริโภคมีความสำคัญอย่างมาก เพราะวงจรการพัฒนา AI มี 4 ข้อ ได้แก่ 1. การป้อนข้อมูลให้ AI 2. การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ 3. การเก็บข้อมูลจากผู้ใช้งาน และข้อสุดท้าย 4. การป้อนข้อมูลใหม่ให้ AI ได้เรียนรู้และปรับปรุงความแม่นยำ ด้วยเหตุนี้ยิ่งมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก AI ก็จะสามารถเรียนรู้และฉลาดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว กลยุทธ์ที่ 3 คือ ไป่ตู้ไม่ได้มีกระบวนการการผลิตผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเอง แต่ใช้วิธีการร่วมมือกับบริษัทมากกว่า 30,000 บริษัท ในทุกวงการ เพื่อให้นำเอาเทคโนโลยี AI ของไป่ตู้ไปใช้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ไป่ตู้ยังประสานกับรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐบาลในท้องถิ่น เพื่อให้นำเทคโนโลยี AI ไปใช้นำร่องในการทดลองและแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น การรักษาความปลอดภัย การควบคุมการจราจร การศึกษา และการแพทย์ ทีนี้เรามาดูกลยุทธ์สุดท้ายของไป่ตู้กันบ้าง กลยุทธ์สุดท้ายของไป่ตู้คือการดึงดูดและพัฒนาบุคลากร ไป่ตู้ได้จัดตั้ง AI Lab ที่สหรัฐ เพื่อดึงดูดนักวิจัยชั้นยอดของสหรัฐ หลายคนเคยมองว่านักวิทยาศาสตร์ด้าน AI ในจีนมีน้อย เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานในมหาวิทยาลัยจีนยังไม่มีสาขา AI เปิดสอนเลย แต่หลี่ไข่ฟู่ อดีตผู้บริหาร Microsoft ของจีน ซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าของกองทุนใหญ่ในจีนที่ให้เงินสตาร์ทอัพทำธุรกิจที่ใช้ AI กลับบอกว่า ขอแค่เอาบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สถิติหรือนักคณิตศาสตร์ ปริมาณมหาศาลของจีน มาเข้าโปรแกรม 6 เดือนของเขา ก็จะได้ออกมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ AI เพราะพื้นฐานของ AI จริงๆ คือทักษะคณิตศาสตร์ ตัวไป่ตู้เองก็ประกาศจะอบรม สร้างนักวิทยาศาสตร์ AI จำนวน 100,000 คน ภายในระยะเวลา 3 ปี ผ่านการอบรมคอร์สระยะสั้นของไป่ตู้ ฮ่าฮ่าทุกคนตกใจกันละสิ ว่าป่ายตู้เขาทำกันถึงขนาดนี้ แต่อย่าแปลกใจ ถ้าในอีกไม่นาน เมืองจีนจะมีนักวิทยาศาสตร์ AI ทุกมุมเมือง และจะมีผลิตภัณฑ์ที่พูดคุยกับเราได้เต็มเมือง เอาละ วันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ